สวัสดียามเย็น พี่น้อง ชาวบ้านหนองตะเคียนทุกๆท่านวันนี้เรามาเยี่ยมชมนะฮะฟาร์มปลาหมอ ซึ่งทำการเพาะ ในสวนยางพารานะฮะเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้ก็ จะมีการตักปลาเพื่อไปจำหน่ายนะฮะ นี่ฮะ เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับอยู่ในสวนยางนะฮะ ตอนนี้ ค้าขายลูกค้าสั่งจองค่อนข้างเยอะ จำเป็นต้อง ทำบ่อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราคอยมาชมนะครับว่า จะได้ มากน้อยเพียงใดนะฮะ ปลาตัวโตๆนะครับนายยกขึ้นหน่อยสิ ยกหน่อย ลูกค้าจองมา4 กิโลนะฮะตอนนี้กำลังทำการตักอยู่ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆครับ
ตัวใหญ่ๆนะฮะ ใครที่สนอกสนใจติดต่อได้เลยนะฮะณบ้านหนองตะเคียนนะครับผม